<laughs> นี่เลยพี่มือกลองคนแรกตอนแรกมันเป็นยังไงพี่
ล้ม <laughs> ไอ้ข้างหลัง
ข้างหลังเลยใช่ไหมโดนหลังใช่ไหม
ข้างหลังมันเอ็นมันเอ็น
มันเอ็นมาโดนเราใช่ไหม
ไม่ไม่โดนแต่เห็นมันเอ็น
เห็นมันเอ็นแล้วลุกเลยกองเกิงไม่ตีแล้ว
เลยครับ ทิ้งไม้เลย
<laughs> ทิ้งไม้เลย ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะกองมีปัญหาอะไรเปล่า
ปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยก่อนดีแล้วดีแล้ว
ใช่ครับ
เออใช่ใช่มันเอ็นเลยอ่ะ อืม
ทิ้งไม้ก่อน
หลัง ทิ้งไม้ก่อนเอาความปลอดภัยก่อน <laughs> ถูกต้องแล้ว
ตีกลองไปมองของคนไปหรือไงเนี่ย คนไปตีกลองไปไงเนี่ย
ตอนนี้ก็ลมยังแรงอยู่
จานถือเบียร์ลงมาก่อนเลยอ่ะ
จานแก้วจานแก้วหิ้วเบียร์ก่อนเลย ความปลอดภัยความปลอดภัยของเบียร์เด็ดสุด
พวกเบียร์แตกก็
แตก
เบียร์เด็ด
คีย์บอร์ดถือขวดเบียร์
หัวคนไม่เท่าไหร่
ทิ้งคีย์บอร์ดถือขวดเบียร์